สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2566 นั่นเองนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึง 21 เมษายนนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคม และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนค่ะ ถึง 21 ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ใช้ในนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใน EP นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องค่ะ ที่มาส่องชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ <coughs> ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อดีตที่ผ่านมา ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Tower นะคะ มีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า <coughs> 2ถ้วยนะคะ ก็น่าจะเซอร์ไพรส์ในทางที่ดีไหม นะคะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้าและเป็นไพ่6ไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่2ไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะเคยคุยหรือว่าดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกันเองก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูน่าจะแบบ ไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งแน่เลยนะคะ คนคนนี้เนาะ อาจจะเป็นการตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ คือเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บถูกใจใช้เลย อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ Tower ขึ้นมา ไม่รู้สึกว่ามันเหมือนกับ มันเป็นความรู้สึกที่ตกหลุมรักจริงๆอะ เมื่อไพ่ Tower ขึ้นมาคู่กับไพ่2ถ้วยนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเห็นแล้วก็แบบ มันโดนเส้นมันโดนใจ นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ตัวคุณรู้สึกว่ารอคอยมานานก็ได้ไพ่สอง ไม้เท้านะคะเหมือนกับตรงสเปคในใจคุณทุกอย่าง ถูกทุกข้อเลยอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ อาจจะเป็นการทำความรู้จักจากการเดินทางก็ได้นะคะจากการเดินทาง จากการงานนะคะ <coughs> หรือคนคนนี้เป็นคนที่คุณ เคยพบเคยเจอมาตั้งนานแล้วเพราะว่าไพ่สรุปได้เป็นไพ่6ไม้เท้าอะค่ะไม่รู้สึกว่าอาจจะเป็นคนเก่าคนไกลใครสักคนหนึ่งที่ เป็นคนในอดีต แล้วเมื่อวันเวลามันผ่านไป คุณเติบโตประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้วมีการวนกลับมาเจอกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ energy ของการตกหลุมรักอะแต่มันเป็น energy ของการที่แบบ รู้จักคนคนนี้มานานเจอคนคนนี้มานานแต่ เผอิญอาจจะสถานการณ์แบบหันหน้ามาสบตากันปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิดตกหลุมรักเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า <coughs> สถานการณ์ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคม 2566 จะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีการพัฒนาหรือเปล่ามาดูกัน ไพ่ใบแรกเป็นไพ่7ไม้เท้าอ้าวทำไมเป็น7ไม้เท้าล่ะคุณ ไพ่ Strength ค่ะ <coughs> ไพ่ The World นะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะใต้สำรับได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าไม่ใช่อัศวินถือดาบนะคะโอเคไม่รู้สึกว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้น่าจะมีคนใดคนหนึ่งที่ ต้องการอยากให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างรวดเร็วทันใจ อาจจะเป็นตัวคุณแหละนะที่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปเร็วๆอ่ะอยากจะได้คอมมิตเมนต์นะคะ แต่ คนที่คุณดิวด้วยคนที่คุณคุยด้วยอ่ะอาจจะไม่ได้อยากให้มันไปเร็วขนาดนั้น เขาอาจจะอยากดูๆไปก่อนก็ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่มี คนของใจอยู่แล้ว นะคะแล้วไปถูกใจคนใหม่ ซึ่งคนใหม่นั้นอาจจะเป็นคนเก่าที่วนกลับมาก็ได้นะคะแล้ว รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ มีคนรอบข้างเข้ามาเป็นอุปสรรค มีชาวบ้าน1ชาวบ้าน2ชาวบ้าน3หรือมีคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นะคะ เข้ามาเป็นอุปสรรคทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องนิ่งๆไปก่อนโฮไปก่อนอะไรประมาณนี้ก็ได้ เนาะ คือถ้าหากว่ามันไม่ใช่รักสามเศร้าไม่ใช่ third party ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่คนรอบข้างอาจจะดูรู้สึกแบบไม่เห็นด้วย เพราะความต่างทางด้านอายุภาษาวัฒนธรรมนะคะหรือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหรือมีความต่างกันทางด้านฐานะทางสังคมแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้แบบอาจจะต้องแบบโฮไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่า จบเลิกไหมไม่นะไม่ก็ยังถือกันและกันไว้อยู่ก็ยังอยากจะมีกันและกันอยู่ตัวคุณต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขามากๆเลยนะคะไพ่อัศวินถือดาบเนาะคือแบบอยากจะไปเร็วๆอ่ะอยากจะพิสูจน์เร็วๆอ่ะว่าคนนี้คือคนที่ใช่อะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าไพ่สรุปมันได้เป็นไพ่อัศวินเหรียญนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังจะถือไว้อยู่ นะคะตรงนี้เนาะ นะคะอันนี้ก็คือสถานการณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนที่คิดถึงนะคะคนทั้งคู่นะคะคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะขอดูของชาวธาตุไฟก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณคิดและรู้สึกอย่างไรต่อคนคนนั้นนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Star ค่ะตัวคุณค่อนข้างที่จะมีความหวังนะ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ <coughs> ไพ่ Wheel of Fortune นะคะและเป็นไพ่ Hangman ค่ะ ในส่วนของใต้สำรับได้เป็นไพ่ The Moon นะคะชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหมายรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ยังไงก็แล้วแต่คนคนนี้คือคนที่คุณต้องการจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย แต่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์มันยังคลุมเครืออยู่ความสัมพันธ์มันยังไม่กระจ่างใสชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณรู้ค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณมีความหวัง คุณมีความหวังว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาได้สร้างครอบครัวได้มีความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไปข้างหน้าหมุนไปข้างหน้ามั่นคงมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะเป็นคนที่ถูกจับตามองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ ตัวเขานะน่าจะเป็นคนที่หน้าตาดี มีคนรู้จักเยอะหรือตัวคุณก็ได้หรือคนทั้งคู่ก็ได้นะคะซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ใครๆก็ ก็จับตามองอะว่าแบบเอ้ยสองคนที่ฮอตพอๆกันแล้วเขาปิ๊งกันน่ะ นะคะความสัมพันธ์เขาจะเป็นไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยไม่รู้สึกว่ามีคนเฝ้าดูเยอะนะคะแล้วคุณก็คาดหวังว่า คนคนเนี้ย ที่คุณแบบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยอ่ะเขาจะคิดเหมือนคุณหรือเปล่า นะคะเอาง่ายๆเลยคือคุณอยากจะ ปักหลักกับคนคนนี้ นะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดเหมือนเราไหม มันมีความกดดันด้วยนะอยู่ตรงนั้นน่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Empress นะคะ The Moon ค่ะเมื่อกี้อยู่ใต้สำรับเนาะ ไพ่สามดาบนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะใต้สำรับได้เป็นไพ่ The Magician ชัดว่าคนที่ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงคู่กรณีน่าจะเป็นคนเก่าที่วนกลับมาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นคนเก่าที่เคยรู้จักกันมานานมากๆนะคะแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่า สมัยแบบเด็กๆเลยอะมีไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมานะคะเพราะว่าไม่รู้สึกว่าตัวเขา เหมือนกับมีความหลังกับคุณน่ะ เหมือนกับฝังใจเหมือนกันนะเมื่อก่อนคุณอาจจะ ไปหักอกเขาหรือเปล่าไปทำให้เขาเสียใจหรือเปล่านะคะแล้วพอ มีการแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วกลับมาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่า คุณจะทำเขาเสียใจอีกไหม คุณจะทำเขาแบบคุณจะนอกใจเขาอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์นี้มันจะโตได้จริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาค่อนข้างที่จะ ซีเรียสนะคะแล้วก็คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์แต่ถามว่า เขา โอเคกับคุณไหมเขาโอเคนะ เขาไม่ได้ลืมความเจ็บ หรือความเสียใจในอดีตเมื่อครั้งเก่าก่อนแต่เขาก็ แอบมีความหวังนะคะไพ่เด็กถือไม้เท้าแอบมีความหวังว่า คุณจะโต นะคะคุณจะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองกลายเป็นคนใหม่ที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ รับผิดชอบต่อใจรับผิดชอบต่อความรู้สึกมากขึ้น จะเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก เป็นคนสุดท้ายในชีวิตเขาได้อะไรประมาณนี้ เขาค่อนข้างมองคุณในทิศทางที่ดีมากๆนะคะเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่สวยหล่อเป็นคนที่แบบ สามารถที่จะดูแลคนรอบข้างได้อย่างดีมากๆนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่9ถ้วยนะคะ ไพ่6ดาบนะคะ ไพ่2เหรียญค่ะ และเป็นไพ่4เหรียญนะคะ มีไพ่ใต้สำรับนะคะ ได้เป็นไพ่ Hermit ค่ะ ชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์โดดเด่นนะคะ มีธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมและธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ตัวคุณจะดูเขาไปเรื่อยๆแล้วตัวเขาก็จะดูคุณไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่คิดถึงกันและกันมาโดยตลอด มันเหมือนกับว่าไม่ว่าจะเจอใครก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มใจให้กับคุณได้อะ พอคุณเจอเขามันเหมือนกับสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตคุณได้เจอแล้วอะคุณรู้สึกหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากแล้วก็อยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปอยากจะให้เขาฟันฝ่าอุปสรรคฟันฝ่าปัญหาไปด้วยกันจนกว่าจะถึงพื้นที่ของคุณทั้งคู่นะคะที่จะได้อยู่ด้วยกันที่จะ มีความรักมีความหวงแหนสร้างอนาคตที่มันมั่นคง ด้วยกัน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะขอคำแนะนำด้วยค่ะคำแนะนำใบแรกเป็นไพ่3ถ้วยนะคะมีโอกาสได้เฮแหละนะคะไพ่8ไม้เท้าไพ่อัศวินถือดาบและเป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่6ถ้วยธาตุไฟน่าจะเป็นคนรักเก่าสมัย puppy love ปะ ที่คุณดิวอยู่อะไม่รู้สึกว่ามันฝังใจคุณนะมันแบบยังไงก็ใช่คนเนี้ยยังไงก็คือคนเนี้ยถึงแม้เวลาจะผ่านไปหรือคุณจะคบจะพบจะเจอคนใหม่ๆขนาดไหนก็ไม่เท่าคนเนี้ย คนเนี้ยยังไงก็คนเนี้ยนะคะตรงนี้เนาะไพ่บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์นะคะไม่ต้องรีบร้อนอะไร ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตพอกลับมาแล้วก็ให้โอกาสกันและกันได้ศึกษากันและกันใหม่อีกครั้ง จะเป็นความรักที่ดีแล้วก็มั่นคงนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถที่จะแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้ description box ได้เลยใหม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ